ส่วนตัวอื่นจะเหลือ 1 ใบเทา 5 ใบแดง นี่นอนแล้ว เห็นไหมนิ่งไหม นิ่งมากๆเป็นแม่ นี่แหละฮะคนนี้ฝึกแป๊บเดียวเองฝึกนอนโชว์ <laughs> นอนโชว์ นะ วันไหนงอแงก็ไม่นอนนะ
แค่หนู
วันไหนงอแงก็ไม่นอน นะพี่ๆเขาดูขนมเข่งนอนโชว์ นะฮะ แล้วขนมเข่งนอนโชว์หน่อยเนี่ยขนมเข่งนอนโชว์ ไหมไม่ลุกด้วยเป็นไง ไม่มีสัญญาณจะไม่ลุกนะฮะ 1 2 3ปุ้ง <laughs> นะ ปุ้งเดียวปุ้งเดียวลุกเลย นะครับ ฝึกได้ครับเล่นกับน้องบ่อยๆเล่นกับน้องทุกวันนะฮะ จะไปไหนลูกนะ เกาะคอนก่อนเกาะคอนก่อน